ช่วงนี้ค่ะพาไปเลขการร่วมมือกันระหว่างสองประเทศนะคะ ซึ่งครั้งแรกในวงการธุรกิจนวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานค่ะ มีนักธุรกิจชาวอินเดียนะคะ แล้วก็นักธุรกิจนวัตกรรมไทยค่ะ เขามีการพัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ค่ะ นักธุรกิจชาวอินเดีย NIIFT Company Limited ค่ะ นักธุรกิจนวัตกรรมไทยบริษัท Triple A Global Innovation จำกัด นักธุรกิจวิศวกรรม บริษัทสยามอโกรเบส 2018 จำกัด แล้วก็นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย เขาได้ร่วมมือพัฒนาเทคโนโลยีปรับปรุงประสิทธิภาพบอยเลอร์อุตสาหกรรมนะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงชีวมวล ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนนโยบายอุตสาหกรรมสีเขียว หรือว่า Low Carbon Industry เป็นผลงานวิชาการที่ภาคเอกชนค่ะ เขาได้นำประสบการณ์มาถ่ายทอดในเวทีผู้เชี่ยวชาญในงาน Technobit ไบเทคบางนา แล้วก็มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ จากมหาวิทยาลัยนะสนับสนุนด้านองค์ความรู้ด้านวิชาการค่ะ
สำหรับผลงานวิชาการของภาคอุตสาหกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นผลสืบเนื่องมาจากการดำเนินการความร่วมมือ MOU ซึ่งบริษัท Triple A Global Innovation จำกัดเนี่ยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทเอกชน 3 บริษัท โดยเป็น MOU ระหว่าง NIIFT Company Limited ซึ่งเป็นผู้ผลิต Industrial Boiler ประเทศอินเดีย กับบริษัท Triple A Global Innovation จำกัดนะคะ เป็นบริษัทพัฒนานวัตกรรม กับบริษัทสยามอโกรเบส 2018 จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทวิศวกรรม เพื่อจะเป็นพันธมิตรด้านธุรกิจ ด้านการตลาด การวิจัยและพัฒนา การควบคุม แล้วก็ติดตั้งเครื่องจักร แล้วก็ให้คำปรึกษาในโครงการต่างๆ และบริการที่เกี่ยวข้องกับทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นความร่วมมือนะคะ ในการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยี ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้นั่นเองนะคะ
เป้าหมายใช่แล้วก็จะได้เป็นการลดการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงชีวมวลนั่นเอง แล้วก็รวมถึงการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ